สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูกล่อง Power Box นะครับผม ตัวนี้ขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับผม เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนี่ก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับผม ไม่เหมือน เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม ตัวนั้นไวไฟหน่อยนะครับ ตัวตัวนี้ก็ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ประกอบใส่กล่องส้มนะครับผม ใส่ Control charger ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับผม นี่นะครับ หน้าตาก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าประกอบตามผู้ซื้อนะครับผม ตัวนี้ตามใจผู้ซื้อนะครับผม เหมือนสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านก็ตามใจผู้อยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ประกอบ power box ก็ตามใจผู้ซื้อนะครับผม เพราะว่าผู้ซื้อบอกว่ามีพัดลมและหลอดไฟเป็นแบบปากคีบหมดเลยนะครับผม เพราะของเดิมใช้แบตตะกั่วกดนะครับ เป็นปากคีบหมดเลยครับสายขี้เกียจตัดนะครับผม ทำแบบให้คีบให้หน่อยนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับผม ตัวนี้ก็เอามาคีบได้เลยนะครับพัดลมครับผม ตัวนี้ก็หลอดไฟก็เอามาคีบได้เลยนะครับผม คีบเนี่ยนะครับ มันจะมีขั้วนี่นะครับ ขั้วทองเหลืองนี่นะครับผม คีบได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ผมจะติดสติกเกอร์ไว้นะครับผมว่า Jump Start นะครับผม นี่นะครับ Jump Start นี่นะครับผม ก็เอาไว้เวลาฉุกเฉินนะครับผม เกิดพกไปไหนฉุกเฉิน รถแบตเตอรี่หมด หรือว่ารถของคนอื่นหมดนะครับผม ก็เอาไปช่วยเหลือเขาได้นะครับผม โดยตัวนี้ขั้วลบนะครับผม ขั้วบวกก็เอามาจากข้างล่างนี้นะครับผม คีบ คีบบวกกับคีบลบตัวนี้เอาไว้ jump start นะครับ ใช้งานทั่วไปก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แบบนี้นะครับผม ใช้งานทั่วไป หรือว่าใครจะเอาไปต่ออินเวอร์เตอร์แรงๆนะครับผม แต่แรงๆก็คู่นี้เลยนะครับผม คู่นี้แรงๆ แต่ใช้คู่นี้ต้องระวังหน่อยนะครับผม ถ้าใช้ต่อเนื่องกันยาวๆนี้ต้องดูโวลต์แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ไม่ให้ต่ำกว่า สิบสอง นะครับผม ถ้าต่ำกว่า สิบสอง คู่นี้ห้ามใช้นะครับผม ให้กลับมาใช้ขั้วปกตินะครับ เพราะปกตินี้จะผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับผม ควบคุมการใช้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็นี่นะครับ ปลั๊กพีคอนนะครับผม นี่สำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็สำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ นี่นะครับ นี่เสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านนะครับผม นี่นะครับ ก่อนชาร์จไฟบ้านทุกครั้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใส่ control charger ไปด้วยนะครับผม ให้เปิดสวิตช์ก่อนนะครับผม ให้มันตรวจสอบก่อนนะครับว่าโอ้ตัวนี้เป็นแบต สิบสอง โวลต์อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ถึงจะเสียบเครื่องชาร์จนะครับ นี่นะครับ เสียบเครื่องชาร์จ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันรู้แล้วครับว่ามีไฟชาร์จเข้ามานะครับผม นี่นะครับ ปิ๊บ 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 ตัวนั้นนะครับผม นี่นะครับ พอเราเลิกชาร์จแล้วก็ถอดเก็บนะครับผม แบบนี้นะครับผม ส่วนข้างหน้านี้นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมีสวิตช์นะครับ เช็คดูโวลต์นะครับผม เช็คดูโวลต์ แล้วก็ใช้ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับผม ถ้าปิดอย่างนี้ ยู เอส บี ตัวนี้ก็จะดับด้วยนะครับผม ต่อไปก็เปิดสวิตช์ข้างบนนะครับ เป็นไฟนะครับ นี่นะครับ แสงสว่างนะครับ เอาไว้เวลาเราพกไปไหนนะครับผม มืดๆ แล้วก็เปิดสองทางให้เราเดินนะครับผม นี่นะครับ ปิดนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดสอบชาร์จโซลาร์เซลล์กันนะครับผม เดี๋ยวเราไปข้างนอกบ้านกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่นอกบ้านแล้วครับ ตอนนี้แดดสว่างมากแล้วครับ วันนี้แดดจ้ามากนะครับผม อันนี้แผงขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับผม ก็ประมาณ สอง แอมป์นะครับผม สเปคมัน สอง แอมป์กว่านิดๆนะครับ แดดแรงๆอย่างนี้ น่าจะถึงอยู่นะครับผม อันนี้แผง ห้าสิบ วัตต์นะครับผม ถ้าใครอยากชาร์จเร็วๆก็แผงสัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์นะครับ สักแผงสองแผงก็ได้นะครับผม ขนานกันนะครับผม เพราะว่า Control charger ตัวนี้รองรับแผง สิบแปด โวลต์นะครับ สำหรับชาร์จ สิบสอง นะครับ ถ้าแผงใหญ่นั้นชาร์จ ยี่สิบสี่ นะครับผม ตัวนี้ชาร์จ สิบสอง อ่ะ เรามาต่อทดลองกันเลยนะครับผม ได้แผงมาก็เสียบเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวเสียบผิดนะครับผม เพราะว่าขั้วมันล็อกตำแหน่งไว้แล้วนะครับผม ตอนนี้เสียบแล้วนะครับ อ่า มันรู้แล้วครับผม ไฟนี่โชว์แล้วนะครับผม ตอนนี้แอมป์ขึ้นแล้วนะครับ เริ่มไหลแล้วนะครับผม แอมป์ขึ้นแล้วครับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า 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 ไม่ถึงสองครับผม นี่นะครับ ได้ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม ก็ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแผง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์พวกนั้นก็จะได้ประมาณ หก แอมป์ เจ็ด แอมป์นะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ